โอเคนะผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ V เช่นเคยนะครับวันนี้จะมาขับรถไฟนะครับขนส่งสินค้านะครับไปรอบเมืองกันนะครับวันนี้อยู่กับรถไฟของ ยู เอส Army นะครับเราจะส่งสินค้าเกี่ยวกับทางทหารนะครับ ยู เอส Army ขบวนที่ สี่แปดสองห้า นะครับเดี๋ยวจะพาชมนะว่ารถไฟเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็กำลังจอดสถานีนะครับเพื่อเอาของขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ โบกี้แรกนะครับ แล้วก็ขบวนนี้ก็มีหลายโบกี้มากนะครับก็จะมีนี่นะครับรถถังนะก็จะมีรถถังด้วยนะครับตรงนี้ ก็จะมีรถถังด้วยนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าน่าเป็นรถถังรุ่นใหม่ๆอยู่นะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นสินค้านะครับ อ่าจะเป็นรถถังอีกแล้วนะครับรถถัง รถถังนะครับ แล้วก็เป็น อ่าสินค้าสองสองตู้สุดท้ายนะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำงานกันเลยแล้วกันนะครับ ไป อ่านะครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับปลดเบรกก่อนนะ โอเคไป ขอเร่งความเร็วลงสู่อ๋อโอเคโอเค ลืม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 ใส่เกียร์ถอยหลังไว้นะ โอเคเดินหน้า ปลดเบรก ไป สถานีต่อไปนะครับแซนดี้อีกประมาณสัก ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย หยาดนะครับงานนี้ผมเอาความเร็วประมาณนี้สี่สิบแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกินความเร็วที่เขากำหนดมามากมากนะ อ่าก็ภายในรถไฟก็จะประมาณนี้ครับเป็นหัวรถจักรทั่วไปนะครับ อ่าก็จะมีสองฝั่งคนขับนะ โอเค ผมขอเพิ่มความเร็วหน่อยแล้วกัน สัก forward สาม อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางใต้ดินนะครับ โอเคนะ สายนี้ก็เป็นค่อนข้างที่จะระยะทางไกลนะครับเพราะต้องวิ่งอ้อมเมืองนะ เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ความเร็วเราปรับไปหกสิบหกเลยเขาจำกัดไว้ที่สามสิบห้า โอเค หวังว่าจะไม่ตกรางนะ ไปเลยครับ ก็จะผ่านเส้นในเมืองบ้างนะครับ นี่นะครับ ยู เอส Army นะครับขบวนที่ สี่แปดสองห้า นะครับตอนนี้ บีบแตรหน่อยบีบแตรหน่อย เออมันต้องอย่างนี้สิวะ อีก ห้าพัน นะครับ จริงในเมืองเขาไม่ค่อยใช้ความเร็วมากเท่าไหร่นะเราปาไปห้าสิบหกนะเขาจำกัดไว้ยี่สิบห้า อย่างตึงอ่ะ เรามาตึงแล้วนะครับ อีก ห้าพัน นะครับ ผมเร่งความเร็วหน่อยแล้วกันนะ คือเราต้องกะดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเบรกปึ๊ดเบรกปึ๊ดเลยไม่ได้นะ เออ ไกลด้วยนะแบบเนี้ย ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย อีก สี่พันห้าร้อย หยาดนะครับ ระยะทางเพิ่มขึ้นเฉย ใส่น่าจะอ้อมอยู่นะ เพิ่มความเร็วเป็น forward สองแล้ว สัก สามพัน น่าจะเบรกทันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ภารกิจก็ ส่งมอบรถถังนะครับ กับน่าจะเป็นเสบียงนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเสบียงนะครับ ใช่ปะ ใช่แล้วนะ โอเค เพิ่มความเร็วหน่อยแล้วกันนะ ความเร็วเหลือ สี่สิบละ โอเคนะครับ ยาวๆไปนะครับวันนี้ โอเค แปดสิบห้า แล้วนะครับ ถือว่าอยู่นอกเมืองแล้ว เริ่มจะนอกเมืองแล้วนะครับ ความเร็วก็ใช้สูงขึ้นได้ สูงขึ้นก็ไม่ดีนะครับ บางทีก็เบรกไม่ทันนะ ต้องกะด้วย เจ็ดสิบ ไม่พอแล้วล่ะ สามพัน ค่อยเบรก โอเค ผมต้องลดความเร็วละ ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ รถไฟเราหนักด้วยนะ โอเค ไปก่อน สถานีแรกนะครับ สำหรับการทำงานวันนี้ เอก สองพันแปด นะครับ ขอลดความเร็วก่อนแล้วกันนะครับ ได้สักห้าสิบ ไม่เกินนี้ เดี๋ยวเบรกไม่ทันนะ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค มองคนขับกันบ้างนะครับ อีก สองพัน ละ ลดความเร็วหน่อยแล้วกัน สี่สิบ น่าจะกำลังจะพอดีนะครับ โอเค หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ พันสองร้อยละ ยังเห็นวี่แววสถานีเลยเนี่ย ผมขอเร่งความเร็วหน่อยแล้วกันนะ ว่าจะช้าเกินไปละ ห้าสิบน่าจะกำลังพอดีนะผมว่า โอเค น่าจะไม่เกินนี้ละ ยาวไปนะยาวไป โอเค น่าจะเกินละ เบรกไม่ทันนะ ต้องลดความเร็วหน่อย แปดร้อย ห้าร้อย ต้องเอาสัก โอเค ขอลดความเร็วเลยเลยแล้วกันนะครับ จะถึงแล้ว สี่สิบห้านะครับ โอเค จะถึงที่จอดของเราแล้วนะครับ โอเค ต้องจอดตรงจุดสีเหลืองนะเท่านั้นนะครับ เลยไปนิดนึงนะเนี่ย โอเค ไฟเขียวแล้ว ไปต่อครับ เพิ่งจอดได้แป๊บเดียวเองก็ให้ไปต่อแล้วนะ ไปต่อนะครับ โอเค forward แปด อีก สามพันหกร้อย ยาดนะครับ ถึงสถานี ถึงสถานีต่อไป ไปต่อนะครับ ยาวไปแล้วยาวไป เฮ้ย เออ แม่ แต่ว่าไม้กั้นสถานีเนี่ย ไม้กั้นรางมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้หรอก เออ พวกนี้ ไปต่อกันเลยนะครับ รถไฟวิ่งอ้อมเมืองนะครับตอนนี้ ส่งสินค้าเนี่ยครับ สามพันสี่ นะครับ จำกัดความเร็วไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตร เก้าสิบ เมตร per hour นะครับ ตอนนี้ปาไปร้อยหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ เรารถไฟเราสายซิ่งนะครับ หนึ่งร้อยน่าจะพอแล้วนะ จวดเลยครับ จวด เอ้ย สองพันละ เบรกไม่ทัน โอเค แปดสิบเจ็ดก็พอแล้วนะครับ รถไฟสายซิ่งของเราเนี่ยครับ หกสิบห้านะครับ ต่อไปอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ห้าสิบห้า โอเค ต้องทำให้ความเร็วไม่ได้ ห้าสิบห้า นะครับ เพื่อที่จะได้จอดไม่เกินสถานีนะครับ โอเค เกินเกินเกิน อีกหกร้อยแล้วจะถึงละ เบรกเลยแล้วกันนะครับ ทันไหมเนี่ย โอเคนะครับ โอเค ไปต่อได้นะครับ แม่เพิ่งมาถึงก็ให้ไปต่อละ ไปครับ เปิดแปดตอนนี้ เอ่อ อีก ห้าพันเจ็ดร้อย หยาดนะครับ ถึงสถานีต่อไป ยาวๆครับ วันนี้ใส่งานนี้เราต้องจวดแล้วนะครับ ต้องจวดแล้ว ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ โอ้ เราทำงานมา ไปต่อนะครับ ไปต่อ อีก ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ยาวๆไปนะปีนี้ หนึ่งร้อยนะครับ โอเค งั้นเราเดี๋ยวเราไปทะลุร้อยเลยนะ รถไฟสายซิ่งเรา รถไฟสายซิ่งเรานะเราไม่เคยเกรงกลัวแล้วนะ ไปครับร้อยหนึ่ง สามพันนะ น่าจะน่าจะเบรกกันสามพันน่าจะทันนะครับ ไม่รู้ว่าความเร็วจะทะลุไปเท่าไหร่นะ <laughs> เออร้อยสิบห้า เออร้อยยี่สิบเว้ย สามพันน่าจะทันนะเอ้ยสองพันน่าจะทันไหม ร้อยสามสิบนะ ไหวแล้วทะลุนรกแล้วของแท้ รถไฟวิ่งร้อย รถไฟส่งสินค้าวิ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ โอเคผมว่าพอแล้วล่ะ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันร้อยห้าสิบแล้ว ทันไหมเนี่ยทันอยู่แล้วมั้ง เบรกเลย ผมไม่ทันว่ะเอา emergency เลยก็ได้เอา อี เอ็ม จี เลยเบรกฉุกเฉินไหม ว่าไม่ทันแน่เลยท่านผู้ชม คือถ้าเราใช้เบรก อี เอ็ม จี แล้วเนี่ยคือเราจะไม่สามารถ เปลี่ยนเป็นเบรกอื่นได้นะครับเราต้องรอให้ความเร็วอยู่ที่ศูนย์ก่อน ถึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นความเร็วอื่นได้นะครับ เนี่ยผมคำนวณผิดพลาด นะครับผมไม่สามารถผมไม่สามารถที่จะปลดเบรกได้นะคือมันต้องรอให้รถไฟหยุดก่อนนะ ถึงจะสามารถ เอ่ออันนี้ได้นะครับ ไม่นะข้างหน้าเอง เราไม่น่ารีบเลยว่ะท่านผู้ชม โอเคไปต่อก็ได้วะ ไปครับสถานีอยู่ข้างหน้าเอง ดูวิวนะครับอืม เบรกครับเบรก โอเคไม่เบรกก็ได้ไปต่อนะครับ ไฟเขียวพอดี ไป อ่านี่เป็นโรงงานนะครับ จริงๆเอ่อมันจะมี ขบวนที่เป็นแบบว่าอันนี้อันนี้ด้วยครับแบบว่าเป็นน้ำมันนะว่าอันนี้ไม่ได้น่าจะไม่มีนะครับ ไม่มีนะเออ ไปต่อนะครับ เออผมผมก็ว่าอยู่นะทำไมมันไม่ไปที ที่ไหนได้นะลืมเพิ่มความเร็ว ก็เปิดไฟได้นะครับ เหมือนรถปกติเลยนะ บีบแตร บีบแตรได้ เออ ต้องแบบนี้สิวะ สถานีต่อไปนะครับ อีก สามพัน ยาร์ดนะครับ อันนี้คงจะใช้ความเร็วที่ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่ามันใกล้นะ นะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ท่านผู้ชมก็ลองไปโหลดไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ลงง่ายๆนะครับ ลงไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ แค่ลากวางใส่เฉยๆนะครับ มอดนี้ ถือว่าน่าสน น่าสนใจมากนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปโหลดโหลดมาเล่นกันดูนะครับ โอเค อีก สองพัน แล้ว ผมต้องลดความเร็วแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไป เบรกไม่ทันอีกนะ อันตราย อันตราย สี่สิบห้า จัดไปครับพี่ ก็มีเบรกสามระดับนะครับ พันเจ็ด พันหก ผมว่าสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะ เออ หนึ่งพันนะครับ อ่า แล้วความเร็วเขาได้ สี่สิบห้า ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเมืองนะครับ เริ่มจะเข้าเมืองอีกแล้วนะ นี่ก็จะเป็นตอนกลางคืน เอ้ย จะเป็นตอนตะวันจะตกดินแล้วนะครับ เออ อย่างสวย นี่เริ่มเข้าอุโมงค์ละ อีกห้าร้อยนะครับ ใกล้ถึงแล้ว สี่สิบกิโล โอเค เอ้ย สี่สิบ เมตรต่อ hours นะครับ เมตรต่อชั่วโมง เออ โอเคนะ ถึงแล้ว ยี่สิบ โอเค บอกจะจ้ออย่างนี้เหรอ ทันหันจังเลย โอเค โอเคนะครับ ถึงสถานีปลายทางเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงพอดีเลยนะครับ จุดเหลืองๆ นี่พอดีเป๊ะ สถานีสุดท้ายนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หรือคลิปมันยาวมากเกินไปนะครับ ถ้าชอบสไตล์แนวนี้ก็ให้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ